สวัสดีค่ะพบกับจันในช่อง Chanapa Channel ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาตรวจโควิดอีกแล้วค่ะ เรามาตรวจโควิดนะคะ แต่วันนี้เราจะตรวจที่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกนอกสถานที่นะ อันนี้เป็นที่ตรวจโควิดด้วยตัวเองนะคะ หรือ Antigen Test นะคะ มาดูกันนะคะ เอ่อ ก็จะประกอบด้วย อ่ะ อย่างแรกไม้ Swab นะคะ นี่เห็นหรือเปล่าเอ่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ แบบนี้เขาก็จะมีบอกวิธีใช้วิธีฉีกนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง แล้วก็จะมีหลอดใส่น้ำยาสกัดค่ะ นี่เขาจะมีน้ำยาอยู่ตรงนี้ ก็คือเมื่อเมื่อไหร่ที่เราเอ่อนำ เอ่อไม้สวอป แหย่เข้าไปในจมูกแล้วนะคะ เพื่อเก็บเชื้อมาแล้วก็จะมา จุ่มลงไปในหลอดใส่น้ำยาสกัดนะคะ แล้วก็จะปิด จุกตรงนี้ นี่ อันนี้จะเป็นจุกของเขานะคะ อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวทดสอบนะคะ ที่เราจะดูว่าเราติดหรือไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ โอเคเนาะ ส่วนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับครั้งนี้ก็จะตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่า เป็นการตรวจเองค่ะ <laughs> พอปกติแล้วก็จะเป็นคุณหมอหรือพยาบาลเป็นคนตรวจให้นะคะ อันนี้ก็คือจากก็ตรวจโควิดมาหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าตรวจเองไม่รู้จะแหย่เข้าไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองมาลองดูกันค่ะ เดี๋ยวนี้เราแกะเลยดีกว่าค่ะ เพราะเราจะสวอปตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ข้างในจะเป็นยังไง มันแกะยากอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> หรือหรือมันแกะยากเพราะเราฉีกไม่ถูก อ่ะโอเค นี่เขาก็จะมาเป็นแบบนี้ อ่ะเขาก็จะมี แถบที่ขึ้นเป็นตัวหนังสือเห็นไหมคะ ตัว C กับตัว T เอ่อถ้าขึ้นเป็นตัว C อย่างเดียวก็แสดงว่าไม่ติดเชื้อนะคะ ตัว C แต่ถ้าขึ้นตัว T ก็คือ ขึ้นตัว C ขอโทษค่ะ ขอโทษเอาใหม่ ถ้าขึ้นเป็นตัว C ก็คือ ไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าขึ้น C กับ T แสดงว่าติดเชื้อ แต่ถ้าขึ้นเป็นตัว T หรือไม่ขึ้นอะไรเลย อันนั้นแสดงว่า ตรวจเครื่องตรวจใช้ไม่ได้นะคะ อาจจะต้องตรวจใหม่นะจ๊ะ โอเค เห็นหน้าตาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะ แง้มๆไว้นิดนึงนะ แบบเผื่อสวอปเสร็จเราก็จะเอา ลงมาในนี้เลย แต่กลัวหกค่ะ เดี๋ยว จะวางไว้ดีๆ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะแกะนะคะ เขาก็มีวิธีแกะ ฉีกตรงนี้ เสียว อ่ะ แล้วก็ เหมือนมันจะเป็นโค้งๆหน่อยหรือเปล่า วันนี้เราจะแหย่ข้างซ้าย ครั้งที่แล้วเราแหย่ข้างขวา ครั้งก่อนเราแหย่ข้างซ้าย เอาง่ายเราแหย่ทุกข้างแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแหย่กันค่ะ ก็คือตั้งเงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าลึกลึก ไม่รู้ว่าลึกพอไหม แล้วก็ เปิดจุกค่ะ อ่ะ แล้วจุ่มลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็บีบบีบเขานิดนึงโหแต่ปวดจมูกนะดู อันนี้เมื่อกี้ก็นับในใจไปแล้วนะคะ ก็คือไม่กล้าทำแรงนะ เพราะว่ายับยั้งให้ตัวเอง ก็บีบบีบนิดนึง เขาบอกมา บีบให้แบบเหมือนที่มันติดอยู่กับไม้สวอปอะค่ะ สารคัดหลั่งใช่ไหม ที่เขาเรียกกัน แต่อาทิตย์ที่แล้วเราตรวจไม่ติดนะคะ แต่วันนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ก็จะรู้พร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ ชึบ โอเค อันนี้ก็ทิ้งค่ะ แล้วก็ใส่จุก นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาหยดลงไป เดี๋ยวเราก็จะหยดนี่นะคะ เอ่อ น้ำยาลงไปนะคะ ประมาณสามหยด หนึ่ง สอง แล้วก็ สามค่ะ ตอนนี้ก็รอผลพร้อมกันนะคะ ผลตรวจโควิดจะออกมาแล้วนะคะ ขึ้น สีแดง ที่ตัว C แสดงว่าไม่ติดโควิดค่ะ เย้ ไม่ติดโควิดนะคะ รอบนี้สำหรับการตรวจครั้งนี้ก็ยังไม่ติดโควิดนะคะ แต่ก็จะชะล่าใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดค่อนข้างระบาดหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้า เบต้า หรืออะไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นออกกำลังกาย ก่อนออกจากบ้านก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนแล้วหรือยังไม่ฉีดวัคซีน อันนี้ก็คือเราจะประมาทไม่ได้เลยนะคะ เราต้องเรียนรู้เพื่ออยู่กับมันให้ได้ค่ะ พบกับจ๋าในคลิปต่อไปนะคะ ในช่อง Chanapa Channel ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองก่อนออกจากบ้านใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือด้วยน้ำสะอาด หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ